โอ้เกิดไหนหน่อยครับ ครับตอนนี้ก็กลับมาพบกับรายการ Super Cycloid X Rockman Power กาก้าตูดม่วงอร่อยเรนเจอร์นะครับ อะไรของเขา ช่างเถอะครับตอนนี้เราต้องไป จากภารกิจที่คุณลุงคนนั้นบอกมีลุงคนหนึ่งอ่ะ เขาบอกมาว่าไอ้นี่ครับ เขาให้ไปที่ ป่าที่มันอยู่ในระหว่างเมืองอะไรเวนิเลสกับอะไรนี่แหละครับ ซึ่งมันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละครับ โอเคครับ อ่ะ โจมตี ใช้ skill ให้หมดใช้ skill ให้หมด โย่ ยายพอเหอะ ตื้อ คันหูอีกแล้ว แล้วก็ต้อง save อีกรอบเป็นสไตล์ประจำครับ แล้วเราวิ่งข้ามไปเอ้านั่นใครเดินมาอัสซะ แล้วลุงไม่ต้องสู้ไปนี่เหรอ อันนี้มันชื่ออะไรโคโบ โคโบ โคโบ ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ผมเข้าเว็บอยู่ดังนั้นมีคนที่ชื่อว่ากาคุงยิสบาเขาโพสต์ว่าพีชีพอะไรไม่รู้ผมเข้าไปลิงก์คุณเกี่ยวใบดูอะไรเนี่ยแหละช่วยลูกชายข้าด้วยเขาถูกปีศาจจับตัวเข้าไปข้างในได้โปรดท่านผู้กล้า เอาช่วยก็ช่วยครับ จริงๆก็ไม่อยากช่วยหรอกแค่ไม่ช่วยเกมไม่ผ่านครับ ครับ โอ้อัสซะ สู้กันดีกว่าตี ตีเรื่อยๆเลยครับ ระดับเพิ่มขึ้นหลายคนนะเนื้อสไตล์เดิม save ครับเดี๋ยวตายแบบนี้ กระโดดเข้าไปฟันจุดโจมตีพิษ แสง อันนี้น่าจะแสงอุ้ยมี skill เยอะเลย อ๋อมันธาตุแล้วอันนี้ไม่มีแสงเลย เอาสายฟ้าไปแทนหน่อยแล้วกัน พิษกระโดดเข้าไปฟัน สายฟ้าสองโอ้น่าจะเอฟเฟกต์ดี แสงน่าจะดีสุดอู้พิษ กินยาดเลย ชอบกินพิซซ่าป่ะเนี่ย ใช้พิษเยอะเกิน ลองใช้น้ำดูดิมันจะเอฟเฟกต์ไหม อ้าวติดพิษแล้ว ใช้สายฟ้าแหละครับ โอ้ตอนเราเลือดน้อยแล้วใช้กระโดดเข้าไปฟัน จะไม่พิษ อย่างนั้นแก้การ วิ่งมุก อย่างนั้นลองใช้สายฟ้าอะไรดีละ มันน่าแพ้ธาตุแสงนะ แก้การ ติดพิษทั้งสองตัวแล้วตายหาเน่ตายเน่ตายเน่ตายเน่อู้โดนตบตายคนนึงแล้ว ฟื้นพลังก่อนเดี๋ยวตายหมดชุบเดี๋ยวไม่คุ้ม ฟื้นพลังชีวิต ตบ เดี๋ยวพวกแกตาย เดี๋ยวไปฟันจุดจบไปพิษ มันก็ชุบชีวิตเลย ตายคนหนึ่งละ ตัวหนึ่งสิ แหม ตอนนี้ก็ยัด skill แล้วครับยัด ยัดไว้ให้หมด ทั้งหมดที่มีเอาใส่ เข้าไป ใส่ ตอนนี้ต้องใช้ skill แก้พิษนะครับ เพื่อความปลอดภัย แก้การ กลับเป็น normal ละ ปิติ ขอบคุณพี่ชายมากครับ ครับ เอาขอบคุณแค่พี่ชายคนอื่นไม่ขอบคุณโอ้ สงสัยเขาเป็นคนดังครับที่เหลือเป็นตัวประกอบหมดโอเค แล้วเราก็เดินต่อไปต่อไป เตะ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 เอ้ยจะตายแล้วหนีกันไหม หนีเอ้ยแต่มันฆ่าง่ายนะ นั่นไง เราต้องใช้สไตล์เกินไปเข้าโรงแรมห้องพักครับ จากนั้น ก็วิ่งครับ ตีหมดเลยครับตีเพราะเราตอนนี้น่าจะเก่งขึ้นนะครับ เอ้ยตัวเอกตายไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยให้อื่นเวลทันหน่อยแหละ บันทึกเกม ไม่ต้องการ เอาอะไร โอ้เกิดปัญหานิดหน่อย ตึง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  สบายดีจังสดชื่น ตื่นมาเวลาเดิมนอนไปเท่าไหร่เนี่ย ตื้อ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  คุยกับใครดี หายไปไหนมาเหรอก็หายไปสู้พวกนั้นดิ เดี๋ยวนะ นี่เราไม่มีรางวัลภารกิจเลยต้องกลับไปที่นั่นใช่ไหมนะ โอเค ไม่เป็นไร ต้องกลับไป และระหว่างที่ผมเล่นอยู่นี้ก็ไม่มีใครมาโพสอะไรเลย ขี้เกียจสู้ละ เอ้าอีลุงก็ไม่อยู่เอง เฮ้อมาเสียเที่ยวหลายรอบแล้ว ลุงเอ้ย ลุงทิ้งผมไว้ที่ไหน ลุงเราต้องไปหาลุงแล้วนะ ตื้อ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  ตื้อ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  บ้านนี้เปล่า เอาบ้านนี้ก็ไม่สนนะ คนที่นี่เราคุยมาเยอะแล้วไม่ต้องคุยได้ บ้านสุชาติจะไม่ใช่ ถ้าได้เดานั้นบ้านสุชาติเลย จะไล่เราอยู่อย่างเดียว ไอ้นี่ก็ ต้มเราเหลือเกิน จำได้เลยไม่เคยลืม อันนี้ก็บ้านแห่งความว่างเปล่าเช็คให้ทุกบ้านอ่ะ ไม่ใช่บ้านนี้อีกด้วย ภูเขาสตีลพันดัส เดี๋ยวระวังรถม้าด้วย รถม้าไม่มาหรอกมีผมอยู่ขี่อยู่เดี๋ยวเพราะผมเป็นพระเอกอะ เจ้าของบ้านไม่อยู่ข้ามลังทำความสะอาดอยู่ โม้เปล่าขึ้นไปดูข้างบนนี้ อ้าวไม่อยู่จริงด้วย อังคณา อังคณา น้ำตกสตีเวนดัส ข้ามไปแล้วกัน มันไม่น่ามีอะไรละ ได้ยิงเดี๋ยวน่าจะได้ไหม โอเค ตายไปเยอะแล้วหน้าทางเราจะแข็งแกร่งขึ้นเยอะ น้ำแข็งหนึ่งคูทาแรงด้วยนะ เดี๋ยวสู้เสร็จนี้ต้องฮิวแล้ว ระดับเพิ่มขึ้นทุกคนเลย ปืนแค่นี้น่าพอแล้ว ตีหมดเลยครับ แล้วเกิดอาการคันหูเลยเกาหูแป๊บหนึ่งนะครับ ตีตีตี หูฟังอันนี้มันเริ่มเน่าแล้วครับผมเลยอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเป็นช่วงๆแต่ทุกท่านก็ยังได้ยินเสียงอยู่ มันเป็นเรื่องธรรมดา โอ้ยเมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงอีกแล้ว กลับมาตีอีกแล้วอีกแล้ว สู้ไปเรื่อยๆครับจนกว่า จะถึงเมืองต่อไปครับ เพราะเวลาสู้บอสเราจะไม่ไหวได้ แล้วเงื่อนไขมัน C2 อะครับ ไม่ต้องทำใจ เพราะ C2 ต้องเวล20ขึ้นกับเงินอีก 20,000 ด้วย ตอนนี้ต้องใช้ skill ทักษะฟื้นพลังก่อน ฟื้นให้ทุกคนครับ งั้นก็ข้ามไปเมืองต่อไปเลย ไก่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  ไก่เต็มไปหมดเอามากินหน่อย เอามาพาดไก่มีวิชามาพาดด้วย โอ เค ระดับเพิ่มขึ้นอยู่คนเดียว ซึ่งการขึ้นเวลของแต่ละละครไม่เหมือนกันนะครับในการเซตค่า IMP ซึ่งที่ผมรู้มาผมอาจจะเข้าใจผิดอะไรก็ได้ ตีน้องพลาดไปอีกคนละแล้วก็ตีต่อที่ผมพูดเมื่อกี้ผมไม่มีอะไรพูดครับ เพราะผมก็ไม่อยากเล่นเงียบๆเหมือนกันครับ ทำไปแมปต่อไป ปิยพัฒน์ก็เห็นเรือเหาะบินผ่านไปทางนู้นเนี่ยอ้าวบางทีอาจจะมีเรือเหาะให้เราเอาเมืองฮิวแมน เอาเมืองคน ต่อไปต้องมีเมืองแอนิมอลข้ามคนของทางการบอกมีอะไรบอกข้าได้ ท่านคงเป็นนายทหารที่ชื่อบุ๊กไรเดอร์สินะ อยากเจอท่านข้าผมมีหวังแล้ว แล้วท่านมีอะไรเหรอบอกข้ามาเลยพอดีว่าลูกชายท่านนอนสลบอยู่ในถ้ำ เขายังไม่รู้สึกตัวเลยตายยัง ไปดูอาการลูกชายท่านข้าหน่อยตามข้าเลยอ๋อ เงืมเงืมมีผีอยู่ในถ้ำใต้ดินเงืมแงม ลูกชายข้าเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละได้โปรดท่านบุ๊กไรเดอร์ช่วยเขาหน่อย อ๋อคือตาย ประเมินเรื่องผีอ๋อสรุปคือยังไม่ตายครับนึกว่าตายแล้ว ซื้อเอ้ยคุยเราต้องคุยครับไม่คุยไม่ได้ปิติรู้สึกว่าปิติชื่อนี้คุ้นๆนะอ้าวปิติโตแล้วปิติเด็กคนเมื่อกี้อะ โหโตเร็วนะ บางทีผมอาจจะจำผิดคนว่าเป็นได้ครับ อันนี้วิเชียรอยู่เหมือนเดิมป่ะ เดชาอันนู้นอาจจะเป็นเดชัยก็ได้ครับ กระบี่เหล็ก ซื้อมา มีเหล็กซื้อมา มีแคลเซียมและฟอสฟอรัสถุย <sighs> พูดไปก็เหนื่อยนะ นั้นก็สวมแล้วก็สวมให้ตัวจอมเวทด้วย ของที่เหลือขายครับมาขายคนอ้าววันนี้7พรโหเดาผิด ชื่อต่างกันหลุดโลกเลย กระบี่ทองสัมผัส มีดทองสัมผัสไม้เท้าทองสัมผัสคาถาทองสัมผัสขายให้หมด ซื้อโล่ เหล็ก โล่เหล็ก นั้นก็ หมวกทองหมวกเหล็ก2 อันเอา11อีกแล้ว2 อันเดี๋ยวขาดตังตายดิ หมวกแห่งความรู้สึกอ๋อใส่แล้วมีความรู้สึก อ๋อเมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงละซื้อมา2 อันเกาะทองสำริด อ๋อนี่เป็นเกาะเหล็กซื้อมาอีก1 อัน เกาะหนังใยเหล็กซื้อมา1 อันแล้วอันนี้ เสื้อคลุมแห่งความรู้สึกซื้อมา2 อันแล้วก็สวมให้ทุกคนเลยครับ คนที่2หมวกเหล็ก ใยเหล็ก หมวกแห่งความรู้สึกเสื้อคลุมแห่งความรู้สึก นี้ก็ หมวกแห่งความรู้สึกเสื้อคลุมแห่งความรู้สึก ที่เหลือก็เซลล์ครับ เอาไปขายคืน ขายคืนต้องถูกกดราคาตลอดครับขายราคาเต็มไม่ได้ไม่งั้นเราจะตัดสินใจอะไรได้ตลอดครับ แต่ไม่เป็นไรครับเราได้เงินมาซื้อของอื่นได้อีก โอเคบันทึกเกมต่อ นี่ชื่ออะไรครับดูหน่อยดำลง ดำลงคือมันดำลงไปใช่ไหมผิวเลยขาวขึ้น เราไปถามคนในบ้านดูสิ เมืองฮิวแมนอากาศดีจังอากาศดีเอาละเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะครับ นี่แหละครับถ้าน่าจะเป็นถ้ำที่มีผี ก่อว่าแล้วก็ต้องเจอไอ้พวกเนี้ย โจมตีธรรมดาดูสิจะไหวไหม <sighs> ตีมันตีมาตีไปตีมาตีไป ฟัน ฟันไปเรื่อยๆครับ ได้เงินมาเยอะแล้ว เอากินพออยู่ไปใช้ เย้เจอมอนแค่ตัวเดียวเจอแค่ครั้งเดียวที่นี่เจอเยอะอยู่ ตีเซอร์บรัส มาสามหัวแต่ตีได้แค่ทีเดียว อ่อน คิดติคอลส์ ดูซิแต่คนว่าอะไร15 15 15 14ทิ้งมิงไปคนเดียวเลย ตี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 คราวนี้มิงน่าเวลขึ้นแล้วนะครับ เซอร์บรัสนี่น่าใช้วิชาสายฟ้า จำได้ว่า C2 นี่มันเวล10หรือเวล20นะจำไม่ได้แล้ว เอา แต่น่าอยู่ในนี้แหละปีศาจโอ้เสียเวลาจะเข้าได้แล้วเชียว อ้าว สู้สู้สู้ หลังจากนั้นก็ เพื่อเวลขึ้นเรากด C รัวๆแล้วครับ ไอ้สับสนแต่ไม่ได้ผล หนูหรอก <sighs> เอาละครับน่าเป็นปีศาจตัวนี้แล้วเซฟก่อนเพื่อความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สิน บางอาจมารบกวนข้าใครเสาให้เจ้าหลงอยู่ในความกลัว หลงในความกลัวของตัวเองจนตายน่าจะเป็นเจ้านิสนะที่สาปหรือว่า ในนามของทหารแห่งปราสาทเวนิเรศ อาจจัดการเจ้าเพื่อความสนุกสุขตัวแทนแห่งจันทราข้าจะลง อะไรต่อวะ ครับตอนนี้มีคุณแฟดกับ คุณตูดแบ็คเลมอนมาสวัสดีแล้วครับเพิ่งสังเกตเล่นอยู่เพลินเลย อุ้ยอันนี้ใช้ฟื้น พลังชีวิตให้มิ้งก่อน อันนี้ ที่ต้องใช้น้ำดู คิดเลยไม่ออกอะ ไม่รู้มันเอฟเฟกต์หรืออ้าวขึ้น กระโดดเข้าไปฟัน แสง ไม่สิต้องใช้ชีวิต แล้วใช้ ต้องใช้น้ำแข็งดู ฟื้นพลังชีวิต จากนั้นก็ ไอเดีย สายฟ้า นั่นได้ผลด้วย ติดพิษแล้วเอามาฟาดไม่ได้ผลหรอก เจ้ายังอ่อนหัดอยู่นัก เราใช้น้ำแข็งก่อน ไม่รู้ว่าไหนมันแรงไม่แรง ทีนี้เอามาพาดคราวนี้ได้ผลละแต่ไม่เป็นไรเฮ้ยหลับอีกโอ้โห ไม่เป็นไรครับมันใกล้ตายแล้วละมั้ง ใช้ดินดูอาจจะได้ผลประมาณนั้นแหละ โอ้ มันเลิกใช้ สายฟ้าแหละครับ อู้ตายไปตัวหนึ่งแล้ว สายฟ้าได้ผลอู้ตายคนหนึ่ง หลับมิสกระโดดเข้าไปฟันทักษะโดนไม่พิษ ตายคนแล้วแต่ไม่เป็นไร เย่มันตายแล้วแต่เราสูญเสียไปเยอะเช่นกัน จะได้ดีใจเลยสักวันท่านจอมมวยร้ายจ้า เอ้า มาสปอยอย่างนี้เหรอ ใช้ไม่ได้เลยโอ้ปีศาจแบบนี้นี่ เอามี skill เพิ่มพลังโจมตีแล้ว ก่อนอื่นต้องใช้ชีวิตให้สองคนนี้ ต้ม ชุบชีวิตเพื่อ เป็นอย่างนี้นอนโรงแรมเหรอ save อีกที21 นาที ต่อ mission ก็คงไม่เป็นไรครับ mission เลยล่ะ เรียกซะ หลบหนีก่อน หินแบงบน สภาพตอนนี้ทุกคนไม่พร้อมสู้เลย ออกก่อน ไปที่สถานที่ที่มีชื่อว่า INN นะครับ ไม่อยู่ที่นี่ คุยดิ อันนี้นพดลโห โอ้ยเหนื่อยเหลือเกินไปถามคนที่บาร์ขี้เกียจตอบไหมเนี่ย เสาวนีเมืองฮิวแมนอากาศดีจัง ซื้ออยากให้อากาศแย่ พูดมาได้เนาะ ตรงนี้มีคนอยู่ไหม ปิยดา ข้าจอมไม่ได้สามี เอาเกือบลืมไม่สบายคนแก่ขี้ลืมนี้แหละ แก่แล้วเขาอายุเท่าไหร่ เอาบ้านนี้เหรอ ขอไปนอนพักในโรงแรมก่อน เดี๋ยวมันใช้อะไรเราอีก แล้วมันลำบากครับ ต้องการห้องพักทุกอย่างซื้อให้ราคา50แล้วนอนสบายดีจังสดชื่น ดึกเกมละ พวกพี่ไปไหนเลย มาเล่นด้วยกันก่อนไหม ไม่มีเวลาเล่นชื่ออะไร จันทิมา โอ้ เอา คุย ลูกชายข้าตอนนี้หายดีแล้ว เพราะท่านแท้ๆขอบคุณค่ะ ผมไม่เป็นไรแล้วครับพี่ ขอบคุณมากครับ อ้าว แต่ยังดีที่เขามาขอบคุณนะครับ โอเค ซื้อยาไปตุนไว้ใช่ไหม ดูซื้อยาแต่ละเลยกี่อัน โอ้ พออีกละ วิดาสวัสดีค่ะ เพราะเราใช้สายฮิวนะครับ สายฮิว สุสศักดิ์ปราสาทของ ทหารของปราสาทเวนิเรศนี่นะ ทำไมแอบหลับในชุดเครื่องแบบนี้ล่ะ ข้ากลับไปดับจองไว้ไส้เข็ด โอ้โห ไปว่าเขา สวัสดีค่ะ อ๋อ เมืองนี้ไม่น่ามีอะไรละ ขอข้ามไปเมืองต่อไปเลยแล้วกันนะครับ ท่านผู้เลอร์ เอ้า จะท่านเองทำไมแอบมานอนหลับที่นี่ล่ะ รู้ไหมมันผิดวินัยทหาร อ๋อ ไอ้คนนี้นี่ครับ ข้าไม่ตั้งใจนะ ข้าเที่ยวตามมาหาท่าน ไม่ได้ตามหามาหลายวันแล้วไม่ได้หยุดพัก แต่ระหว่างนั้นก็ถูกปีศาจทำร้าย พอดีเจ้าของบ้านหลังนี้ช่วยข้าไว้ ข้าเพิ่งขยับตัวได้นี่แหละ อ๋อ ข้าเข้าใจแล้ว ไม่ถือโทษแล้วกัน แล้วตามหาตัวข้ามีธุระอะไรเหรอ ตอนนี้พระราชาทรงประชวรหนัก หมอหลวงเลยสั่งให้ข้ามาตามหาท่าน พระราชาทรงประชวรหนัก คือประชวรหนักเหรอ แต่ไปอย่างนี้ละ อ้าว กลับมาเร็วยังอะ ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ เชิญเข้ามาได้ ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ Save คุยกัน ท่านบุ๊กไรเดอร์ต้องรบกวนท่านแล้ว อะไร โอ้ท่านบุ๊กไรเดอร์มาทันเวลาพอดีเลย ท่านหมอหลวงอาการมันไงบ้าง อาการไม่ดีเลยทรงไม่รู้สึกตัวมา3 วันแล้ว ต้องให้รบกวนมาหายารักษาให้แล้วล่ะ ยาเลยเหรอท่านแล้วมันอยู่ที่ไหนดอกไม้ชื่อดอกไม้แห่งสายน้ำ ต้องใช้ดอกไม้แห่งสายน้ำมาต้มให้พระองค์ดื่ม มันจะขึ้นในเฉพาะแหล่งน้ำสะอาดเท่านั้น แต่เขามีคนเคยพบเห็นที่เมืองเพนซิส ท่านได้ท่านหมอหลวงข้าจะลองไปที่เมืองเพนซิสดู ท่านรีบออกเดินทางเถอะ นะครับแล้ว part หน้าผมจะมาออกเดินทางงั้นก็แค่นี้แหละครับบาย